สวัสดีครับ เที่ยวสบายใจมากับมิสเตอร์โบอีกแล้วนะครับ ผมวันนี้ วันที่เท่าไหร่ ผมจำไม่ได้นะ แต่ ผมว่า น่า20แล้วล่ะ20บวก พอดีเขาได้จระเข้มา พอดีเขาได้จระเข้มาแล้วเขามาทำ ผัดเผ็ดนะครับ พร้อมกับหนัง ผมขอโทษทีครับ ผมไม่ได้ไปถ่าย ขั้นตอนการทำของเขา แต่ผมจะมา พามาทำ พามาดูการกิน บางคนไม่กล้านะ สำหรับผม ก็ไม่กล้านะครับ เพราะว่า ผมไม่เคยกินนะ แต่ เขากินกันแบบนี้ เขาให้ บังคับให้กินนะผมก็ต้องกิน แต่ผมจะถ่าย คืนนี้ผมจะถ่าย แต่ว่าเป็นจระเข้ที่ว่าหามาเองนะครับ ไม่ใช่ว่าไปซื้อมาหรือว่าอะไรนะครับ เป็นจระเข้ที่ว่าไป ธรรมชาติเลยครับ นั่นนะ เหมือนกับรูปภาพ เดี๋ยวผม มันมีรูปภาพอยู่ครับ เดี๋ยวมาดูการกินเลยดีกว่าครับ ถ้ามีอะไรก็ สอบถามทางข้อความแล้วก็สกายเบอร์หรือว่าติดตามก็ได้ครับ เดี๋ยวผมส่งภาพให้ดู นะครับ เดี๋ยวมาดูการกินของผมแล้วกัน ผม กินไม่ เพราะว่ามันเป็นเนื้อ แล้วมันติดหนัง แล้ว ท่านผู้ชมลองคิดดูครับ หนังจระเข้อะครับ เป็น ข้อๆนะ <sighs> นะผมทำใจ แต่ผมก็จะกินนะท่านเพื่อผู้ชม ครับรอชมติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยวผมตัดไปตรงตอนที่จะกินเนี่ย ครับผมคราวนี้จะมาต้องมาชิมเนื้อจระเข้พร้อมหนังแล้วครับผม คราวนี้จะมาชิมเนื้อจระเข้พร้อมหนัง หนังที่ว่า เก็บมันบางครับผม ลองดู อันนี้เป็นพ่อครัว ไหนนะชิมข้างไหน ไม่เคยชิม เนี่ย ผมไม่เคยชิมนะแต่ว่าก็จะ
ผมไม่ได้เอามา
เคยชิมเนื้อจระเข้แต่ว่าไม่มีหนังแต่วันนี้จะชิมที่มีหนังมาด้วย
ไอ้เจ้ามึงเหรอ
มันสะท้านจิตใจเหลือเกินนะครับ
ไม่เกี่ยวไม่อย่าง
เอา
เอ๊ะ <coughs> ขอสักชิ้น ทำใจได้ละที่มีหนัง
จับให้กันหน่อยสักชิ้นหนึ่ง
มึงก็ตับทำเองดิ
ขอเลือกชิ้นน้อยๆแล้วกันนะครับเพราะว่า มันก็โอ้โห
นี่มีหนังด้วย
โอ้โหเอาชิ้นนั่นนะครับโอ้นั่นนะโอ้ใหญ่ไปพี่
ชิ้นนี้แล้วกันพี่
นี่นะครับ โอ้โหชิ้นนี้น่าจะเป็น ส่วนไหน
กระโนนดัก
ฮะ
มึงรู้อยากไหมกระโนนดัก
โอ้ นี่นะครับยังกับปลาดุกปลาข้อน้อย เอาละครับโอ้ย ลายพร้อยเลย ยิ่งฮะเป็นของหากินยากนะครับ
แพงนะครับ
เนื้อมึงบ่เป็นใหม่แบบอยู่อ่อย
เอาละครับ
ยังมี อยู่หันอยู่เดี๋ยวนี้
ผมจะทำการชิม ในสิ่งที่ไม่เคยกินเพราะว่ามัน ลายพร้อยผมว่ามันเป็นครีบอะไรของมันสักอย่างหนึ่ง สวยงามเนื้อใสเด้งน่าจะเด้ง
แล้วกิน กินได้ทุกอย่าง อเมริกา เผ็ดงูไม่ต้องเผ็ด
แซ่บป่ะ
เผ็ด
ครั้งแรกเลยใช่ไหม
แต่ผมก็เคยกินนะพี่ผมเคยกิน
แรกเลย
งูเหลือมไงเคยกินอยู่
เผ็ดออกจมูกเลย
แซ่บอ่ะ
กินลองดูเฉยๆ
แซ่บ
พี่กินก็โดนเพื่อนหลอกอะไรวะ
งูเหลือมงูเห่า ผมไม่ลองเห็นตัวเป็น
มันว่าหมูแดดเดียวไว้สันเคี้ยวเคี้ยวเสร็จมันบอกมึงดูเลยหนังหมู
อร่อยครับ
มาขายเนื้อไก่
โอ้โหเหี้ยแผ่น
แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นส่วนของ
<laughs> เข้ากระดานโอ้โห
หนังมัน
ตอนนั้นอยู่
หางพี่ส่วนหาง
พอดีไม่อยู่ฉะเชิงเทราไงอยู่ติดแม่น้ำไง
ส่วนหางเขาว่า
งูพวกนี้มันมากับน้ำอยู่แล้วไง
ส่วนหางโอ้
ใช่
มันเลื้อยมาโอ้โหเขา
ครับ
กรีดหนังแล้วก็วางไว้
ชื่อแก่ ประมาณ 30
ผมพอเท่านี้ก่อน
กับ แผ่นกระดานไหม
ไม่
เออแล้ว
ผมขอ
ใหญ่มาก
ฮะ
พอคลิปเท่านี้ก่อนเผ็ดจริงๆครับ
หนังมันขายได้แพงไง
30
มันคิดเป็นตารางไงตาราง
โลอ่ะ
โอ้
นิ้วอะไรเงี้ย
ไม่ใหญ่
ตัวใหญ่ไหมล่ะ
ไม่ถ้าจระเข้ก็ไม่ใหญ่
มันเผ็ดไม่เท่าไหร่ครับแต่ว่า ในสิ่งนี้มันกินผมแล้ว
หมาผม
ขามันก็เท่าพี่อ่ะ
กินไม่ได้เลย
ใหญ่กว่านี้
ต้อง
หนังมัน
ฮะ
คิดทำใจก่อนแล้วกันนะ
หมาผมใหญ่กว่านี้อีก
ไม่ไหว
หมาตัวใหญ่กว่านี้
ขอฝากคลิปเท่านี้นะครับ
แต่อยากกินอยาก